ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลขสามนะคะ ที่มันจะเป็นตัวเลขสามโค้งอย่างนี้ นะคะ ระหว่างการเดินทางมาที่ ปัว บ่อเกลือ
สวัสดีค่ะ ทัวร์เรื่อยเปื่อยวันนี้หวานจะพาทุกคนเที่ยวจังหวัดน่านกันค่ะ ช่วงที่มาก็เป็นช่วงสงกรานต์พอดี แต่เพราะโควิดเลยทำให้ทุกๆที่ที่เราไปเที่ยวเนี่ยคนน้อยมากๆเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือ วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ วัดนี้อยู่อำเภอเมืองน่าน ตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย ถือเป็นวัดสำคัญและเก่าแก่อีกแห่งของจังหวัดน่านเลยค่ะ มีคนบอกว่าเก่าแก่พอๆกับพระธาตุแช่แห้งเลยค่ะ มาถึงวัดกันแล้วก็ซื้อของทำบุญกันสักหน่อยค่ะ
คนละชุดไป
เรียนคือเด็กน้อย
สี่ชุดแล้วกันนะ
มีมีถาดให้ยืมค่ะ ใส่ถาดได้ค่ะ ใส่ถาดได้จ้ะจ้ะ อ่ะ จ้ะ
ก่อนจะเดินชมวัดเราก็มาทำบุญกันก่อนค่ะ ทุกที่ที่เราไปจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าค่ะ จากวัดพระธาตุเขาน้อย เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของตัวเมืองน่านได้ค่ะ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลย ตรงบริเวณลานชมทิวทัศน์ก็มีพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประธานพร ประดิษฐานอยู่ค่ะ ดูวิวเสร็จแล้ว เราจะพาเดินเล่นรอบๆวัดกันค่ะ วัดต่อมาที่พวกเราแวะก็คือ วัดพระธาตุแช่แห้งค่ะ ก่อนจะขึ้นไปถึงตัววัด เราก็ต้องเดินผ่านบันไดนาคกันก่อนค่ะ ถึงแล้ววัดพระธาตุแช่แห้ง มาถึงเมืองน่านทั้งทีก็ต้องมาสักการะพระธาตุแช่แห้งกันนะคะ เพราะถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวน่าน ทั้งยังเป็นโบราณสถานที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนาอีกด้วยค่ะ มาถึงแล้วเราก็มารับเทียนกันค่ะ เขียนชื่อเราลงไปบนเทียน จากนั้นพวกเราก็เดินวนรอบพระธาตุกันสามรอบค่ะ ชาวเมืองล้านนามีความเชื่อว่าการได้เดินทางไปสักการะบูชากราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุแช่แห้งนั้น จะทำให้ได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ใครอยากให้ชีวิตได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมไปกราบนมัสการองค์พระธาตุแช่แห้งกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือใครที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย พลาดไม่ได้เลย เพราะพระธาตุประจำปีเกิดของปีเถาะนั่นก็คือ พระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่านนี่เองค่ะ กราบไหว้องค์พระธาตุเสร็จแล้ว เราก็ออกมาเดินชมสถานที่รอบนอกวัดกันค่ะ ด้านนอกยังมีที่ให้เดินอีกเยอะเลย และก็มีของที่ระลึกขายด้วยค่ะ มีเสื้อยืดเมืองน่านด้วย ซึ่งที่นี่ขายราคาไม่แพงเลย
แช่แห้งอยู่นี่ใช่ไหม
จากวัดพระธาตุแช่แห้ง เราก็มาโผล่ที่นี่กันค่ะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านค่ะ จุดแรกที่เราเดินไปดูเลยก็คือซุ้มลีลาวดีค่ะ ตรงจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตของนักท่องเที่ยวเลย จากซุ้มลีลาวดีเราก็เดินเข้ามาที่ตัวตึกพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่นี่เป็นอาคารทรงยุโรปผสมผสานกับสถาปัตยกรรมท้องถิ่นเมืองน่าน สวยงามทีเดียววันที่เรามาก็มีการจัดแสดงนิทรรศการตามรอยพระปกเกล้าอยู่พอดีค่ะ ภายในงานก็จะมีการจัดแสดงประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์นี้ภายในแบ่งเป็นสองชั้นค่ะ ชั้นล่างจัดแสดงชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าต่างๆในจังหวัดน่าน รวมทั้งเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญของจังหวัดด้วย ส่วนชั้นบนก็จัดแสดงโบราณวัตถุสมัยต่างๆค่ะจากชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ ถ้าเรามองออกไป เราก็จะเห็นวัดพระธาตุช้างค้ำ ซึ่งเป็นจุดหมายต่อไปของเราค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาไปที่ต่อไปแล้ว ถัดจากพิพิธภัณฑ์น่าน เราก็ข้ามถนนมาที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารค่ะ วัดที่สี่ของวันนี้ก็คือวัดภูมินทร์ค่ะ วัดนี้ก็อยู่ใกล้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านเหมือนกันค่ะ วัดนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองน่าน พอเข้ามาถึงเราก็จะรูปปั้นปู่ม่านย่าม่านเลย ความสวยของวัดภูมินทร์คือ วัดนี้เป็นวัดเพียงหนึ่งเดียวในไทยที่สร้างทรงจัตุรมุขค่ะ ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ หันพระพักตร์ออกด้านประตูทั้งสี่ทิศค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงเรื่องราวชาดก วิถีชีวิต และตำนานพื้นบ้านของชาวน่านในอดีต มีภาพที่น่าสนใจอยู่หลายภาพเลย แต่ภาพที่เด่นมากก็คือ ภาพปู่ม่านย่าม่านในท่าทางกระซิบรักค่ะ ทุกคนคงเคยได้ยินกระซิบรักบรรลือโลกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มาจากภาพปู่ม่านย่าม่านนี้เองค่ะ ใครที่อยากเก็บความประทับใจของวัดนี้ไว้ ก็สามารถมาที่ร้านขายของที่ระลึกได้ค่ะ
วัดบวร
ที่นี่มีผลงานภาพจิตรกรรมฝาผนังให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านกันด้วยนะ
ใหญ่นะผู้หญิงผู้ชาย อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งของวัดภูมินทร์ จะหอมเย็นอันนะยาดมฮะ สมุนไพร
อืมเหนื่อย
เดี๋ยวมาดูของระลึกข้างล่างตรงนี้ครับ
อ่าฮะ เคยซื้ออยู่กระดูกไก่ดำ
ข้างในก็มีคำกระซิบ เข้าด้านล่างด้านข้าง แล้วเดี๋ยวมาดูของระลึกข้างใน หนึ่งบาทรอแปดวัดภูมินทร์อยู่นี่ เดี๋ยวมาดูข้างในครับ
เกลือภูเขา อ่าฮะ
ออกเดินทางต่อกันนะคะ มาที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาค่ะ จริงๆที่นี่มีหลายอย่างให้ชม ทั้งพระตำหนักภูฟ้า จุดชมวิว ห้องจัดแสดงนิทรรศการ ศึกษาการปลูกพืช และเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แต่เราแวะกันมาแป๊บเดียวค่ะ เพราะต้องเดินทางไปต่อที่สปัน ว่าจะแวะชมบ่อเกลือโบราณสักหน่อย แต่เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที เลยถอดใจซะงั้น
รู้สึกว่ามาไกลเหมือนกัน สรุปไม่ไปนะคะ มันไกลมากแล้วก็ไม่เห็นจุดหมายเลยก็เลยจะกลับละ วันนี้ก็อยู่ในน่านตอนเช้า ถึงเที่ยงหลายที่มากเลยไปวัด แล้วก็ จะไปบ่อเกลือกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะไปปัวกัน โอเค ไว้เจอกันที่นู่นนะ
ขับรถมากันต่อจนถึงอำเภอบ่อเกลือค่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงด้านการทำเกลือบนภูเขา ชาวบ้านที่นี่จะผลิตเกลือสินเธาว์เพื่อบริโภคและจำหน่ายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเกลือนะคะ
ที่บ่อเกลือนี้บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นอำเภอที่โอบล้อมด้วยขุนเขา มีแม่น้ำไหลผ่าน น่าเที่ยวมากๆค่ะ นอกจากมาชมความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว เรายังได้มาดูบ่อเกลือโบราณค่ะ แล้วก็ได้มาดูวิธีการผลิตเกลือสินเธาว์ของเขาด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวชมที่นี่ก็อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์จากเกลือกลับบ้านนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาทำผลิตภัณฑ์จากเกลือมาหลากหลายมากเลยค่ะ อย่าลืมมาเลือกชมกันนะคะ ออกเดินทางกันมาจนถึงจุดสุดท้ายของวันกันจนได้ค่ะ เรามาถึงสปันกันแล้ว มาถึงก็แวะมาเดินชมน้ำตกสปันกันก่อนเลย เดินไปไกลพอสมควรค่ะ
โอ้ย ลองลื่นแน่สปันนะคะ ตอนนี้ นิดนึงนะคะ ไปไกลไหมคะ ไกลเหรอคะ มีอะไรไหมคะข้างบน ไม่เจอน้ำตกเหรอคะ อ๋อ งั้นไม่ไปดีกว่า ขอบคุณค่ะ กลับแล้วค่ะ เมื่อกี้ ถ้าไปแล้วไม่เจอ เพราะว่าแม่กับน้องก็ลงไปละ ฉะนั้นเราไม่ไปละ กลับที่พักนะคะ
สปันอยู่ในอำเภอบ่อเกลือห่างกันประมาณ เก้า กิโลเมตรค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆแสนสงบ ตั้งอยู่กลางธรรมชาติของขุนเขา มีลำธารไหลผ่าน คืนนี้เราจะพักกันที่สปันค่ะ วานก็มีภาพบรรยากาศสปันมาให้ดูกันนิดหน่อยค่ะ พอให้รู้สึกอยากมาเที่ยวบ้าง พรุ่งนี้เราจะพารีวิวสปันในยามเช้ากันต่อนะคะ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน บ๊ายบายค่ะ